สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับส.ศักดาที่เดียวที่เดิมที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีวันนี้เอา TRD Sigma 4 มา confirm สภาพหลังจากที่เรา จัดการนะครับเก็บงานขัดเคลือบสี เก็บงานสี เรียบร้อยแล้วนะครับก็นำมาเล่าให้ฟังอีกหนึ่งคันสำหรับคนที่ ใฝ่ฝันอยากจะได้นะครับรถ ไปใช้งานสักหนึ่งคัน แน่นอนว่า Toyota Fortuner TRD Sigma 4 คันนี้นะครับต้องเป็นที่ต้องการของ FC หลายๆท่านอย่างแน่นอน วันนี้ส.ศักดาขออนุญาตนำเสนอ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sigma 4 ปี 2016 หรือ 2559 พูดง่ายๆก็คือ TRD โฉมใหม่ตัวแรกที่ถัดมาจาก Midnight นะครับ Midnight Shine คือถัดมาจาก ตัวแชมป์ชาคิดนะครับซึ่งแน่นอน หลายคนก็เป็นกังวลว่าตอนที่แชมป์ชาคิดเองเนี่ยตัว Midnight ก็ถือว่าขายดีอยู่แล้วนะครับพอเปลี่ยนเป็นโฉมนี้นะครับตอนปี 15 ไม่ได้ขายโฉมนี้ออกมานะครับปี 15 เป็นโฉมใหม่ธรรมดาที่เป็น 2.8 Sigma มาได้ TRD ในตัวปี 2016 ซึ่งวันนี้ผมได้ TRD หลังคาดำหรือว่า Black Top มานำเสนอ ก็เป็นการปรับเปลี่ยน ครั้งใหม่ของ Fortuner ณตอนนั้นนะครับเมื่อสักประมาณปี 59 ก็6 ปี 6 ปีกว่าๆนะครับ มาปรับเป็นโฉมนี้ก็คือเปลี่ยน part ข้างนอก ใหม่หมดนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยคือไม่เหลือโครงสร้างของตัวKD ไว้เลยนะครับไม่เหลือโครงสร้างของตัวแชมป์ไปเลยเปลี่ยน part เปลี่ยนเครื่องยนต์ระบบเกียร์ชุดแต่งต่างๆเปลี่ยนหมดนะครับแต่ก็ยังเป็น TRD ชุดแต่ง TRD Sportivo อยู่เหมือนเดิมแน่นอนก็คือ เหตุผลแรกท่านจะซื้อรถคันนี้เลยก็คือแน่นอน TRD Sportivo Black Top เนี่ย ขับเคลื่อน4ล้อคือตัวท็อปสุดณตอนนั้นสมัยนั้น ก็ล้าน 76ล้าน77นะครับเกือบล้าน8นะครับรวมประกันน่าจะมีล้าน8ถ้าใครซื้อรุ่นนี้นะครับแต่เลขเขาตอนที่เขาเปิดตัวคือล้าน769ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ราคาหายไปอยู่ประมาณ 600,000 เน้นๆนะครับหายไปอยู่ 600,000 เน้นๆคือผมนั่งขายอยู่1159 1159ก็หายไปประมาณ 600,000 นี่คือตัวเลขที่เหตุผลแรกเลยคือตัวเลขความห่างความประหยัดนะครับและก็ที่สำคัญคือหลายคนไม่เป็นไรมันเป็นค่าของความเสื่อมไม่เป็นไรคันนี้เหตุผลที่2คือเป็นรถบ้าน เป็นรถบ้านมือเดียว เป็นรถบ้านมือเดียวซื้อสดได้ซื้อผ่อนดี นะครับซื้อสดได้ซื้อผ่อนดีได้หมดทุกอย่างได้ทุกเงื่อนไขเป็นรถบ้านเล่มพร้อมกุญแจครบ นะครับและก็ต่อมาในเรื่องของ part ในเรื่องของ body คันนี้นอกจากจะเป็นชุดแต่ง TRD เดิมมาจากโรงงานอยู่แล้วความสวยได้อยู่แล้วนะครับหน้าโปรเจคเตอร์ daytime อะไรครบอยู่แล้ว ก็ความเดิมของคันนี้ คือตอนที่ผมถ่ายไลฟ์สดไปรอบก่อนโอเคนะครับสีกันชนอะไรยังไม่เก็บให้ตัวนี้เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่โครงสร้างแน่นอน อีกจุดหนึ่งก็คือคันนี้นะครับซื้อคันนี้แล้วคุ้มก็คือโครงสร้างเดิม เดิมทั้งหมดนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับ นะครับไม่มีแกะไม่มีขยับนะครับ นี่คืออีกหนึ่งเหตุผล นะครับนอกจาก ในเรื่องของช่วงราคาที่เปรียบเทียบให้เห็นชัดเจนนะครับและก็ในเรื่องของ รถนะครับไม่ได้เป็นรถที่โดนบอกเลิกสัญญาโดนยึดมาหรือ เป็นรถเช่าอันนี้ไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นรถ บุคคลธรรมดา ซื้อสดได้ ซื้อผ่อนได้ดาวเยอะก็ได้นะครับมีรถมาเทิร์นก็ดีนะนี่คือจุดของคันนี้เลยนะ detail รถคันนี้ชัดๆเลย นะครับ 1,159,000 บาทนะครับแน่นอนได้เป็น เครื่อง ที่แรงสุดณตอนนั้นนะครับเครื่องที่แรงสุดณตอนนั้น มาณตอนนั้นเพราะตอนนี้มันมีการปรับเปลี่ยนแล้ว เป็นเครื่องยนต์ 1GD นะครับหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซลนะครับดีเซลเทอร์โบ 2,755 ซีซี 177 ม้าตอนนั้นบิดตอนนั้นก็ 450 ก็เพียงพอนะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 speed ตอนนี้ก็จบแล้วนะครับหรือว่าเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 เทอร์โบนั่นเองนะ นี่คือด้านหน้าคือความเดิมนะครับด้านหน้าคือความเดิมแล้วก็แน่นอนเป็นล้อ แม็ก TRD ตรงรุ่นนะครับแม็ก TRD ตรงรุ่นแล้วก็ที่สำคัญเป็นยางเซตที่ 2 แล้วเพราะว่าคันนี้ไมล์อยู่ 140,000นะครับก็คือเปลี่ยนเป็นยางเซตที่ 2 มาแล้วใช้งานอีกยาวๆนะครับใช้งานอีกยาวๆเป็น 265 50 20 แม็ก TRD แล้วก็แน่นอนก็คือของ TRD Sportivo เองก็นอกจากจะเป็นชุดแต่ง part ข้างนอกแล้วเป็นของแต่ง TRD แล้วก็รวมถึงช่วงล่างนะครับที่เป็นโช้คเป็นสปริง ก็จะเป็น ของ TRD จำเพาะตรงรุ่น นะครับนี่คือ รายละเอียดปลีกย่อยนิดหน่อยสำหรับเจ้า TRD คันนี้นะครับนี่เป็นสีขาวหลังคาดำ นะครับในเล่มมันจะลงเป็นขาวดำนะไม่ใช่รถเปลี่ยนสีนะแต่มันต้องลงให้ถูกต้องนะครับตามระเบียบขนส่งนะครับรถผมก็ลงเหมือนกันนี่ <laughs> เหมือนกันนะครับแล้วก็ภายในก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์อยู่เหมือนเดิมตั้งแต่ตัวนู้นเลยตั้งแต่ตัวแชมป์นั่นแหละที่เล่นลักษณะดำแดงแต่ว่าตัวนี้มันจะเล่นแดงเยอะกว่านะครับนะตัวนี้เป็นเบาะหนังดำแดงด้ายแดงแล้วก็ภายในก็ตกแต่งเป็นคาร์บอนเคฟลาสไตล์ TRD เลยนะครับสวยเป็นคล้ายๆว่าสปอร์ตพรีเมียมนะครับที่เขาเปิดตัวมาตอนนั้น Eco Mode Power Mode Paddle Shift นะครับ Sequential Shift นะครับแล้วก็ Cruise Control multi ทุกอย่างมีครบหมดนะครับเบาะปรับไฟฟ้านะครับ 1,159,000 บาทนะครับ 1,159,000 บาทนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ และก็ อีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ถือว่าเป็นจุดขายสำหรับรถคันนี้นอกจากที่เป็นรถบ้านรถมือเดียว เล่มพร้อมกุญแจครบพร้อมโอนทันที คันนี้รถเข้าเช็คศูนย์ตลอด นี่ขนาดหมด warranty ตั้งแต่แสนกิโลแล้วนะครับเข้าเช็คศูนย์ล่าสุดก็คือ 145,000 กิโลนะครับมีประวัติย้อนหลังให้ แต่บางทีมันเป็นข้อมูลส่วนตัวของลูกค้าเรามาเปิดต่อสาธารณะไม่ได้ แต่ว่าคนที่จะซื้อคันนี้ผมสามารถส่งข้อมูล รายละเอียดที่เป็น detail เชิงลึกให้ดูได้นะครับ แต่ไม่เปิดเผยนะครับนะต่อสาธารณะนะครับ ถือว่าเป็นข้อมูลส่วนบุคคลของลูกค้าแล้วกันนะครับ เราเคารพสิทธิ์ด้วยนะครับ เราขายก็เราไม่ได้เปิดเผยข้อมูลทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะผิด PDPA ด้วยนะครับ แน่นอนตัวนี้ก็จะเป็นตัว Full Option ณตอนนั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอทัชสกรีน 7 นิ้วนะครับ แอร์ดิจิตอลกล้องถอย DAC ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 4 wheel นะครับ ดีหน่อยคือรุ่นนี้มันจะเป็น part time นะครับ มันจะเป็น part time มันจะไม่ full time เหมือนกับตัวแชมป์ ก็คือบางคนก็เป็นห่วงในเรื่องว่ามันจะกินน้ำมันเท่ากับตัวแชมป์หรือเปล่า เพราะว่าตัวแชมป์ที่ผมเคยใช้เนี่ย มันจะอยู่ประมาณ 9 ถึง 10 กิโลเมตรต่อลิตรเท่านั้นเองนะสำหรับเครื่อง 3,000 KD ที่ผมใช้อยู่ แล้วก็ขยับมาเป็น 2,800 2,800 มันจะได้อยู่ประมาณ 12 กิโลเมตรต่อลิตรในเครื่อง 2,800 ตัวนี้นะครับ ถ้าเอาตัวเลขขยับคาดเคลื่อนเลยที่ผมขับอยู่ มันจะอยู่ประมาณ 12.7 12.9 เอ้ยไม่แก้ไข 11.7 11.9 แล้วก็มา 12.0 อันที่ผมคือผมใช้งานประจำวันนะไม่ได้ขับเบาขับอะไรก็ขับปกติทั่วไป นี่คืออัตราบริโภคน้ำมันที่จับตามมาตรวัดนะครับนะนี่คือข้อมูล detail เพิ่มเติมให้ และก็ผมว่าเครื่องเสียงเองเนี่ยโอเค ของ JBL ก็พอใช้ได้พอฟังนะครับเขาร่วมมือกันมาตั้งแต่ตัวหน้าแชมป์แล้วนะ นี่คือ สภาพภายในของเจ้า TRD คันนี้นะนี่ ภายนอกภายในสวยลงตัวอยู่แล้วนะครับ TRD ก็ จริงๆ Fortuner ขายดีที่สุดอยู่แล้วนะครับขายดีที่สุดอยู่แล้ว นะครับในบรรดา PPV ที่วางขายในบ้านเราด้วยต้องบอกว่าด้วย body ด้วยรูปลักษณ์นะครับ ความสวยงาม ได้อยู่แล้วนะครับ ได้อยู่แล้ว ถึงแม้ว่าฟังก์ชันออปชันอาจจะสู้หลายแบรนด์ไม่ได้นะครับ คือด้วยดีไซน์ที่สวยลงตัว และที่สำคัญคือ การดูแล maintenance นะครับ ค่า MT เนี่ย มันค่อนข้างที่จะดูแลง่ายประหยัดและก็ไม่แพง นะครับ ปัญหาทางเทคนิคที่เจอไม่เยอะมากนะครับ มีไม่กี่ข้อนะครับ เดี๋ยวไล่เป็นคลิปหน้าให้ฟังแล้วกันสำหรับคนที่ดูแล Fortuner ดูแลแบบไหนยังไง แล้วก็ เป็นประตูหลังไฟฟ้านะครับ เป็นประตูหลังไฟฟ้านะ ได้มาตั้งแต่ตัว V นะครับ ยกเว้นมันจะมีแค่ปี 18 19 ที่ออกมาเป็นตัว G ตัว G มันจะตัดประตูไฟฟ้าออก แต่ว่านอกนั้นได้ประตูไฟฟ้าหมดนะครับ ประตูหลังไฟฟ้าหมด หน้าหลัง สวยเดิม นะครับก็ยังเป็นแพลตฟอร์มต่อมาจากตัวแชมป์ก็คือเป็นแพลตฟอร์มนี้นะครับเป็นเบาะ3แถว7ที่นั่งแอร์3ตอนนะครับเบาะก็ยังคงห้อยข้างจนถึงณปัจจุบันนี้ 2022 เนี่ยนะครับ23 ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนหรือเปล่าเรายังไม่กล้ากล่าวถึงแต่ว่าตั้งแต่ 05 จนถึง 22 เนี่ยยังเป็นแพลตฟอร์มนี้ นะครับสำหรับเจ้า TRD แล้วก็ประตูท้ายเราเซตได้นะครับถ้ารู้สึกว่ามันเปิดไม่สุดเราก็ดันขึ้นไม่สุดนะครับเนี่ยนะครับให้มันสุดเลยบางคนตัวสูงไงนะครับแล้วก็กดแช่ไว้นะครับ4วิ มันก็จะเปิดปิดระดับนี้ตลอดนะครับแต่ว่าต้องระมัดระวังก็คือ ถ้าคนไปดันไปผลักไปปิดช่วยเขาเนี่ยบางทีมันจะระบบมันจะค้างมันก็ต้องไป reset ที่ปุ่ม power door อีกทีหนึ่งนะครับทั้งนั้นเราปล่อยให้เขาทำงานอิสระไปจะง่ายกว่านะครับสำหรับเจ้า TRD Blacktop คันนี้ 1,159,000 บาท นะครับบอกเหตุผลไปแล้วนะครับย้ำกันอีกทีหนึ่งก่อนที่จะจบคลิปนะครับคันนี้ ท่าน save ตังค์ในกระเป๋าไป 600,000 นะครับอย่างน้อย 600,000 และ ถ้าซื้อสดไม่เกี่ยวกับ VAT เพราะว่าที่ผมบอกไปคันนี้เป็นรถบุคคลเป็นรถบ้านรถบุคคล ซื้อสดได้ซื้อผ่อนดี นะครับเสร็จแล้วเพราะบางคันผมก็ต้องบอกไงบางคันมันเป็นรถที่เช่ารถเช่ารถยึดอะไรพวกนี้รถบอกรถสัญญามามันก็ต้องมีตัวนี้มาเกี่ยวข้องแต่ผมก็พยายามคัดรถที่โอเคละมันตอบโจทย์ นะครับมันตอบโจทย์ว่าคนบางคนก็ต้องการดาวสูงซื้อสดนี้ก็มีแล้วแต่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นซื้อสดซื้อผ่อนได้หมดจะดาวหรือไม่ดาวแล้วแต่สะดวก นะครับจะดาวหรือไม่ดาวแล้วแต่สะดวกเลยนะได้รถประหยัดไป 600,000 ได้รถบ้านรถโครงสร้างสวยเดิมน็อตไม่ขยับนะครับประวัติดีเช็คศูนย์ตลอดเชื่อว่าคันนี้น่าจะครบองค์ประกอบสำหรับ FC Fortuner แน่ๆนะครับสนใจก็สายตรงหาส.ศักดาได้เลยที่ 099-759-1779 นะครับ 099-759-1779 นะครับเบอร์โทรและก็ ID ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันนะครับเบอร์โทรหาง่ายนะครับบางทีถ้าติดรีวิวอยู่เดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับนะครับเบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับใต้คลิปแล้วก็บนปกคลิปนะครับแฮชแท็กส.ศักดาเจอกันง่ายๆแน่นอนฝากติดตามทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube เป็น Facebook เป็น TikTok ก็แล้วแต่ที่เป็นมงคลคาร์เซ็นเตอร์แล้วก็ส.ศักดาก็จะมาพูดคุยนะครับในเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นซื้อเข้าขายออกนะครับตีราคาซื้อขายการดูตำหนิอะไรก็ว่ากันไปนะครับถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนกันวันนี้ผมเอาอีกหนึ่งคันคุณภาพจากค่ายมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะ Toyota Fortuner 2.8 TRD Sigma 4 Blacktop ปี 2016 1,159,000 บาทนะครับมา confirm สภาพให้ฟังเรียบร้อยนะครับสนใจก็สายตรงได้เลยสวัสดีครับ